คะน้องอายุสองเดือนสิบวันกินนมแม่แต่ว่ากินเป็นนมสต๊อกนะแม่ของเดือนที่แล้วนะคะน้องไม่ค่อยแล้วก็เว้นหายไปฉันคิดว่าน่าจะน้องไม่ค่อยถ่ายอะไรประมาณนี้ละมั้งล่าสุดนะคะตอนนี้ค่ะห้าวันถ่ายครั้งผายลมปกตินะแม่ไม่งอแงแม่แอบกังวลจะมีผลเสียอะไรไหมอ่าอันดับแรกดูก่อน
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็กเนี่ยเมื่ออายุหนึ่งเดือนหรือว่าบางคนสองเดือนขึ้นไปนะคะเนาะจะลดปริมาณการถ่ายต่อวันลงนะจะลดปริมาณการถ่ายต่อวันลงก็คือหมายถึงว่าอ่ะบางคนยังจะเจอว่าถ่ายทุกวันอยู่นะแต่ว่าปริมาณที่ถ่ายต่อวันลดลงเฉลี่ยก็คือหนึ่งครั้งถึงหกครั้งแล้วแต่หรือบางคนนะคะไม่ได้ถ่ายทุกวันนะแต่หลายๆวันถ่ายโดยเฉพาะนมแม่นมแม่เป็นยังไงคะนมแม่ย่อยง่ายแทบไม่มีกากไม่มีอะไรเลยกินเข้าไปปุ๊บนะคะดูดซึมเอาไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโตได้หมดเลยนะคะเลยเหลือเป็นกากออกมาน้อยในความที่เหลือเป็นกากออกมาน้อยมันจะต้องรอกากในปริมาณที่เยอะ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 นะคะถึงจะตูมออกมานะคะเป็นอุจจาระนะคะเพราะฉะนั้นเด็กที่กินนมแม่สามารถไม่ถ่ายสูงนมแม่ล้วนนะถ้าเป็นนมแม่ล้วนนะถ้าเป็นนมแม่ล้วนเนี่ยสามารถที่จะไม่ถ่ายสูงสุดอะค่ะได้ถึงยี่สิบวันอ่านะในชีวิตของที่เป็นพยาบาลมาที่เห็นลูกๆอะค่ะนานสูงสุดของชีวิตของแม่โบนะคะคือสิบห้าวันโดยที่ลูกเนี่ยอาการแบบปกติเลยนะปกติคืออะไรอันดับแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าแล้วปกติของเด็กคือยังไงคือกินได้หลับได้สบายดีเล่นได้ไม่งอแงนะคะอาจจะมีแบบผายลมนิดนึงนะคะท้องนิ่มดีนะคะทุกอย่างโอเคดีหมดเลยถ้าแบบนี้คือปกติคุณไม่ต้องทำอะไรนึกออกไหมแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่านมแม่ย่อยง่ายแล้วลำไส้ลูกค่ะดูดซึมเอาไปใช้ได้ทั้งหมดก็เลยเหลือเป็นกากน้อยก็เลยจะต้องเหลือรอนะคะปริมาณกากมันเยอะๆถึงค่อยตุ้มออกมา โอเคไหมนะในส่วนของตรงนี้แล้วคุณจะดูแลลูกอย่างไรนะคะเนาะก็อย่างที่บอกถ้ากินนมแม่ความโชคดีของนมแม่นะก็คือว่านมแม่ค่ะมีนมแม่ส่วนหน้านมแม่ส่วนหน้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยน้ำตาลแลคโตสนะคะจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายคิดอะไรไม่ออกถ้าลูกไม่ถ่ายนะคะให้ลูกดูดนมแม่ส่วนหน้าก็คือดูดนมแป๊บๆดูดนมแป๊บๆนะคะประมาณห้านาทีสิบนาทีก็จะได้นมส่วนหน้าหรือคุณแม่ค่ะปั๊มนมออกมาให้ได้แต่น้ำนมส่วนหน้าแล้วก็ให้ลูกกินอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายลูกโอเคไหมสองก็คือว่าคุณแม่นะคะเป็นสารอาหารให้กับลูกนะคะถ้าลูกไม่ถ่ายคุณแม่ไปกินผักผลไม้เพิ่มนะคะยกตัวอย่างเช่นตระกูลพุนผักใบเขียวต่างๆนะคะเนาะช่วยลูกลูกก็จะได้รับสิ่งนี้ผ่านทางนมแม่โอเคไหมกับสามคือนวดท้องให้ลูกเป็นลูกตัวยูคว่ำเคยมีคลิปให้แล้วนะคะกับอันต่อไปคือทำท่าเข่าชิดพุงทำท่าปั่นจักรยานในอากาศนะคะเนาะเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยกระตุ้นนะคะทำให้ลูกของเราถ่ายได้โอเคไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคุณแม่ไปปรับดูนะคะเนาะอ่ะถ้าลูกค่ะอาการแบบนี้โอเคปกติดีอย่างที่บอกไปทำแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกนะคะคือแบบโอ้โหเบ่งหน้าดำหน้าแดงร้องไห้งอแงตลอดท้องแข็งโตตึงนอนไม่ได้หลับไม่ได้เลยร้องตลอดนะคะเนาะท้องแข็งปักนะคะเนาะเออแบบนี้ไปหาหมอซะเออถ้าแบบนี้ก็คือมันเกินไปมันเกินไปแล้วจริงๆนะคะเนาะถ้าในกรณีแบบนี้ก็คือพาลูกหาหมอนะคะโอเคไหมคะคุณแม่